ตัวอย่างนะครับผมตั้งไว้เนี่ยก็คือจะตัดเหล็กกล่องนะครับแต่เวลาลงใบเนี่ยมันเต็มหน้าซึ่งในการตัดพวกนี้มันจะตัดไม่ค่อยเข้าเราจะลองให้ดูนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับตอนนี้เราก็จะมีพระเอกก็จะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือใบไฟเบอร์วาลูนะครับตัวนี้ครับสิบสี่นิ้วเป็นแบบใยสองชั้นนะครับแล้วก็ตัวเครื่องก็จะเป็นของ Makita รุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะใช้ตัดโลหะทั่วไปนะครับเราก็จะต้องเลือกใบที่สำหรับงานตัดโลหะหรืองานตัดสแตนเลสก็ให้มันถูกกับงานนะครับตัวนี้เวลาในการตัดหรือการใช้งานนะครับของตัวไฟเบอร์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยทำการใส่ใบแล้วล็อกให้แน่นนะครับ เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับว่าใบแน่นดีไม่ดีนะครับ ก็จะมาใช้กับปากกาชุดนี้นะครับขันให้แน่นนะครับเวลาใช้งานนะครับตัวนี้เวลาเราใช้ก็คือหนึ่งอันดับแรกเลยนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยต้องให้เครื่องเดินได้ให้ได้รอบก่อนก่อนจะใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าเวลาเราไปจิ้มชิ้นงานแล้วก็กดเลยอันนี้ไม่แนะนำนะครับมันจะทำให้เครื่องมีปัญหาหรือใบเสียหายได้นะครับฉะนั้นเวลาเราใช้อันดับแรกเลยคือหมุนให้ได้รอบก่อนอันดับที่สองนะครับเวลาเราตัดเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยใบให้ตัดเข้าทางมุมนะครับไม่ว่าจะเหล็กจะเป็นเหล็กกล่องนะครับก็เข้ามุมเหล็กฉากเวลาตัดก็ต้องเข้ามุมนะครับในการตัดต้องเข้าทางนี้นะครับจะไม่นิยมตัดแบบเต็มหน้าเพราะพวกนี้จะทำให้ใบทื่อกินชิ้นงานไม่ได้นะครับตัวนี้จะไม่นิยมกันก็อย่างตัวอย่างนะครับผมตั้งไว้เนี่ยก็คือจะตัดเหล็กกล่องนะครับแต่เวลาลงใบเนี่ยมันเต็มหน้าซึ่งในการตัดพวกนี้มันจะตัดไม่ค่อยเข้าเราจะลองให้ดูนะครับ นะครับจากการที่ทดลองเมื่อกี้นะครับจะสังเกตได้นะครับว่าเวลาตัดเนี่ยเวลาเต็มหน้าตรงระยะตรงช่อนแรกนะครับกว่ามันจะเข้ามันจะใช้เวลานานแต่ทันทีที่มันผ่านหน้าไปคือระยะสัมผัสกับใบกับชิ้นงานมันมีแค่สองจุดนี้ มันจะลงเร็วแต่พอมันไปเจอหน้าเต็มอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะช้าไปอีกฉะนั้นพวกวิธีนี้เขาจะไม่ค่อยตัดกันนะครับฉะนั้นวิธีแก้นะครับก็คือตั้งตัวเหล็กใหม่นะครับหรือว่าตั้งตัวแคมตัวนี้ใหม่ ตอนนี้เราตั้งมาให้มันขยับมาข้างหน้าแต่ถ้ามันไม่พอจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อขยับให้มันใบเข้ามาใกล้กับสันตรงนี้แล้วเวลาตัดเนี่ยครับ ถ้าอย่างถ้าตัดอย่างนี้นะครับเวลากินมุมมันจะกินทีละนิดแล้วมันก็ค่อยไล่ไป มันจะไม่เต็มหน้าฉะนั้นเวลาตัดมันจะทำงานได้เร็วกว่าแล้วก็กินใบน้อยกว่านะครับเนี่ยมันจะมีวิธีของมันอย่างนี้นะครับพยายามตัดให้เข้ามุมตลอดงานจะเร็วกว่าแล้วใบมันก็จะคมเรื่อยๆต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการตัดเอียง สี่สิบห้า องศาโดยตัดที่บริเวณมุมก่อนนะครับ ต่อไปเราจะเป็นตัดแบบเต็มหลังนะครับโดยเอียง สี่สิบห้า นะครับจากการลองนะครับสังเกตเห็นได้นะครับเวลาเราชิดมุมแล้วตัดเต็มหลังเนี่ยมันจะตัดงานได้ช้าหรือตัดไม่เข้าเลยนะครับพวกนี้ต้องระวังฉะนั้นมันพยายามขยับได้ให้เข้าตรงมุมไว้ก่อนจะตัดได้ดีกว่านะครับในกรณีที่เราตัดไปแล้วเนี่ยใบมันทื่อหรือใบมันไม่เข้านะครับก็จะมีพวกเศษเหล็กหรืออะไรนะครับติดอยู่ตรงบริเวณใบพวกนี้ เราก็ต้องทำการเคาะออกหรือขูดออกแล้วแต่สะดวกนะครับใครจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ จะเคาะให้มันเป็นรอยบิ่นนิดๆก็ได้หรือจะขูดเอาขี้เก่าออกก็ได้นะครับเพราะมันลองได้ทั้งสองวิธีแต่อย่าเคาะแรงจนใบมันบิ่นนะครับ คือเป็นแค่รอยรอยแตกนิดๆหน่อยๆครับเพื่อเพิ่มความคมของตัวใบนะครับมันก็จะทำงานได้ปกติ นะครับเราก็ลองตัด ในกรณีที่เราตัดนะครับโดยธรรมชาติแล้วอะเวลาเรากดลงไปเนี่ยครับใบพวกนี้ถ้าในกรณีที่มันสีกับเหล็กมันจะเกิดความร้อนถ้าเรากดแรงกดหนักเกินไปนะครับใบมันจะทำการเอ็นตัวออกนะครับหรือเข้าเนี่ยแล้วแต่กรณีนะครับว่ามันจะไปทางไหนครับมันก็จะทำให้ชิ้นงานเราไม่ได้ฉาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเอียงอยู่ประมาณมิลสองมิลนะครับเป็นเรื่องปกติหรือถ้าเราจับปากกาตัวเนี้ยเราบีบแน่นจนมันเหล็กมันกระดกเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าให้มันเรียบเสมอกันหน้าหน้าหน้าตัดมันไม่งั้นเวลาตัดมันก็จะเอียงเข้าไปอีกต้องระวังสองข้อนี้ให้ดีนะครับเวลาใช้งานฉะนั้นรอบต้องได้แล้วก็ค่อยๆกดในกรณีที่เรากดไปแล้วปุ๊บมันฝืดให้ยกขึ้นก่อนนะครับเพื่อให้รอบมันหมุนกลับมาใหม่แล้วก็กดสับลงไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ากดจนมันจะหยุดนะครับอันนั้นไม่ได้ไม่มีประโยชน์ ถอยขึ้นมาให้รอบมันกลับขึ้นมาใหม่ก่อนแล้วก็กดลงไปใหม่มันจะไม่ได้หนักกำลังเครื่องมากแล้วก็ใบจะเสียหายน้อยลงนะครับแต่ถ้าฝืนไปเลยปุ๊บมีสิทธิ์มอเตอร์ไหม้หรือใบแตกได้นะครับอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ผมจะมาแนะนำอีกอย่างนึงนะครับในกรณีที่เราใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับใบตัวนี้สำหรับงานตัดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดเสร็จปุ๊บคุณเอาชิ้นงานมันเป็นขี้ปุ๊บคุณมาถูอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะทำให้ใบมันสึกแล้วเวลามันสึกปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดร่องโดยที่เรามองไม่เห็นหรือเราไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเกิดร่องการอ่อนตัวยุบตัวจะอยู่ที่บริเวณนั้นเวลาคุณตัดกดลงไปตรงนี้มันจะส่ายหรือเกิดการสะบัดหรือถ้าโชคดีหน่อยก็แตกคราวนี้ก็แล้วแต่ใครจะอยู่บริเวณนั้นนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วอย่ามาใช้เจียเล่นนะครับใบตัดก็คือใบตัดส่วนงานเจียคุณก็ไปทางอื่นได้เลย จะไปใช้มอเตอร์หินไฟหรือลูกหมูมานั่งแต่งเอาทีหลังก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ